ไข่ต้มตอนเช้าไอ้เหี้ย
กินให้อิ่มนะลูก ว้าว ไอ้เหี้ยอะไรไป โอ้ มันต้องทำขนาดนี้เลยเหรอไอ้สัส รถมันเอาอยู่ โอเค เอากูก่อน มึงพอใจยังไอ้สัส แม่งไอ้ชิบหายถามอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ยสคริปต์ก็ไม่เตรียมให้กูไอ้เวร คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีขึ้นไป ในการรับชมโปรดตามผู้ปกครองมาดูด้วยเพราะว่าจะมีคำหยาบคายหยาบโลนและค่าอนาจารต่างๆอาจเกิดขึ้นได้ในคลิปนี้โปรดกรุณาเรียกผู้ปกครองพ่อแม่ท่านมาดูซะและถ้าใครดูไม่ไหวมึงก็บอกมึงก็แบนกูไปเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถใหม่วะอ่าแน่จริงมึงเอาสามร้อย L ขี่ทางแบบนี้ดิ
ได้ดิสามร้อย แอล เดิมๆ CRF สามร้อย L เดิมๆจากโรงงาน
โรงงานเลยนะ
ปีสองพันยี่สิบห้า
มึงห้ามเอาไฟเลี้ยวออกห้ามเอากระจกข้างออกนะ
ได้ดิ
หน้าต่างมั่นใจยังวะ
ยากตรงไหนอ่ะเดี๋ยวขี่ให้ดู
มึงขี่จริงเหรอ
เออไปแม็กลุย
เฮ้ยเหี้ยสวยมึงแล้วไอ้แม็ก
หางานให้ทุกงานเลยคนนี้
Honda CRF สามร้อย L ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับลวดลายกราฟิกใหม่ที่ดูโฉบเฉี่ยวเฟี้ยวเงาะสมกับเจ้าตำนานสายลุยตัวจริง ที่ใครหลายคนได้ทดลองขับแล้วจะต้องติดอกติดใจตาตึงกินไม่ได้นอนไม่หลับ พร้อมที่จะเสี่ยงเพื่อเธอคนนี้ ล้อเป็นของทากาสโกะ Excel Rim Signature สีดำดุดันและโคตรเท่ล้อตัวแต่งตัวเทพสำหรับสายลุย ได้จุติมาให้แต่กำเนิดจากโรงงาน ไม่ต้องโดนใครมาคุมกำเนิดเพราะปีนี้พี่จะเกิดที่สุดในสายวงล้อ หม้อน้ำปรับองศาใหม่เพื่อให้สุขภาพของไข่ท่าน ไม่ต้องรับไอร้อนจากหม้อน้ำอีกต่อไป ให้การขับขี่ของท่านได้เย็นสบายพร้อมที่จะลุยไปกับหมอนวดในตอนยามเย็น ระบบเบรก เอ บี เอส Duo Channel มีมาทั้งล้อหน้าและล้อหลังทั้งนั้นยังไม่พอผู้ขับขี่สามารถปิดระบบ เอ บี เอส ที่ล้อหลังได้ เพื่อช่วยให้ท่านสามารถควบคุมรถได้ดียิ่งขึ้นเมื่อต้องการขี่แบบออฟโรด เพียงใช้ปลายนิ้วสะกิดเบาๆที่ปุ่มด้านขวาข้างเรือนไมล์เพียงเท่านั้นก็พร้อมที่จะซ่า และแจ้งเกิดในทุกที่ที่ไม่มีทางแล้ว โคตรเดือดโคตรตึงเลยออปชั่นนี้ขอบอกเลย โซ่และสเตอร์เป็นของ อาร์ เค ติดมาให้จากโรงงานที่พร้อมจะฉุดกระชากวิญญาณให้ผ่านได้ทุกอุปสรรคที่ขวางทาง ตามคำนิยายที่ฮอนด้าเขาได้กล่าวไว้ ไปได้ทุกที่ที่ไม่มีทางไอ้สัส สนามวันนี้ค่อนข้าง ยากนะในสาย super enduro เนี่ย แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคเยอะต้องมี skill นิดนึงสามร้อยเดิมๆเนี่ย มองดูแล้วเนี่ยเอาอยู่แต่ถ้าได้แต่งเพิ่มเนี่ยไอ้เหี้ยมาเหอะในประเทศไทยเนี่ยใครก็ได้
สนุกครับ สามร้อย L
สรุปสามร้อยเดิมๆขี่ได้ไอ้สัตว์
มองเห็นทางไหมน่ะ
ไม่เห็นเลยครับ
แล้ว แล้วแล้วพี่ทำอะไรน่ะ
อ่า ดูหนังครับ
อ่ะพี่ไม่ได้บินโดรนเหรอ
ไม่ครับดูหนังครับ
โอเคโอเคสนามวันนี้เป็นไงครับ
ไปได้ทุกที่ที่ไม่ใช่ทาง
ต้องปรับแต่งอะไรเพิ่มไหมครับ
ไปได้ทุกที่ที่ไม่มีทาง
สโลแกนของ Honda คืออะไรครับ
มาอีกแล้วคำถามนี้ไปได้ทุกที่ที่ไม่มีทางมึงพอใจหรือยังไอ้สัตว์
แม่งเอ้ยชิบหายถามอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ยสคริปต์ก็ไม่เตรียมให้กูไอ้เวน super enduro กับรถเดิมๆสามร้อย L CRF ก็ทำให้ดูละวันนี้มาทำ hard enduro ขี่ในป่าแบบของแท้เนี่ยของแท้เนี่ย
หาจากรถจากศูนย์อ่ะ
กับคำนิยามที่เขาบอกอะไรนะไปได้ทุกที่ที่ไม่มีทาง เยเดอร์
มึงกลับลงมาทำไม แม่งทำตั้งนานไอ้ควายไปเร็วๆ เฮ้ย แล้วอะไรเนี่ยยืดสุดเหรอน้อง ไอ้เหี้ยทำเหมือนทางชันทำไปได้ยืดสุด เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้แม็กมาเอาแม็กแม็ก
เฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่ไม่แม็กแม็กแม็กไม่แม็ก แม็กไม่ต้องเอาแม็กแค่นี้มึงไปดี ไป ไปเลย เฮ้ยเฮ้ย
ว้าว ขอเจ๊เลย
อะไรวะ ไข่ต้มตอนเช้าไอ้เหี้ย ไข่ต้มตอนเช้าไอ้เหี้ย
ไม่
อาหารมาแล้วลูก กินข้าวเร็วสายหางจริงๆลงรถก่อนแป๊บนึง
สายขี้อะไรไป กินให้อิ่มนะลูก ดูครับดูที่โครงเขาตอนนี้เขาจะอ้วนสมบูรณ์
การขี่รถเอนดูโรเนี่ยมันจะต้องทำบุญทำทานให้กับ เจ้าป่า เมื่อกี้ทำอาหารให้เจ้าป่า เจ้าป่าได้กินข้าว เจ้าป่าเขาหิว กูก็เลยให้อาหารเจ้าป่า เสือดำ เสือดำ เออ โอ้ มันต้องทำขนาดนี้เลยเหรอไอ้สัส ต้องทำให้กูขนาดนี้เลยเหรอไอ้เหี้ย รถมันเอาอยู่ โอเค เอากูก่อน แล้ว แม็กดูลายพี่ดีกว่ามั้ง
บอกให้เขาไปดูลายตัวเอง
สอนลายเขาอีก เหี้ยมึงคาดไหนวะ เพื่ออะไร
และนี่คืออีก station หนึ่งที่ใครมางานแข่ง HARD BOY เนี่ยจะได้รู้จักดี station นี้คือ checkpoint ที่ แปด เรียกว่ายอดเขายูนิคอร์นยอดเขาเนี่ยเป็นยอดเขาที่ต้องใช้ทักษะ ไม่ว่าจะเป็น clutch control pivot turn คันเร่งเครื่องเนี่ยมันจะต้องเบา ถ้าไม่เบานี่แป๊ดแป๊ดแป๊ดใครที่มาจะรู้ดี แล้วก็หลังจากการที่เราทดสอบรถ CRF สามร้อย L ปี ยี่สิบห้า เดิมๆมาแล้วเนี่ย เรามาเช็คสภาพกันดีว่ามันยับตรงไหนบ้าง อันดับแรกเลยน้องอะไรยับ
มีเล็กน้อย
มีมีเล็กน้อยมีนี่มีการแฮะ
ก็ก็มีเล็กน้อยครับการเปิดครับ
การเปิด
ปกติครับ
เบรกหักแล้วก็ป้ายทะเบียนหักเพราะว่าเราไป slow wheelie กัน แล้วก็สำคัญเลยปีเนี้ยมันน่าสนใจจากคนที่เคยขับ สามร้อย L เล่าให้ให้ฟังดิ
รถปีเก่าที่เองเคยขี่กับกับรถใหม่ปีนี้มันต่างกันไหมเครื่องยนต์มันก็เหมือนกันนะเขาก็บอกว่าเปลี่ยนสติกเกอร์
ต่างครับต่างที่รอบต่ำครับ รอบต่ำรถปีใหม่โอ้โหกอกอไปนี่เกาะอย่างเดียวครับผม
คือมันเนียนเบาอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับเนียนเบาคันเร่งขี่ง่าย
อ๋อถ้าเนียนเบาอย่างนี้ก็เล่น hard สบาย
สบายครับ
แล้วคือก่อนหน้านั้นมันเป็นไงอาการมันเป็นไงอยากรู้อันนี้อยากรู้
ก่อนหน้านั้น เออ
สะดุดอย่างนี้เหรอ
สะดุดครับช่วงอากาศอากาศร้อนๆแล้วรถ heat ขึ้นนี่ชอบสะดุดสะดุด
อันนี้คือเราเอาเอาเอาเดิมกับเดิมออกศูนย์มาเทียบนะ
ใช่ครับ
อืม
อ๋อคือมันจะพื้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 
ใช่ มันจะสะดุดสะดุด
ไม่ไม่ มันคือรอบต่ำแล้วมันจะเป็นป๊อกดับอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับป๊อกดับบ่อย
คือตัวปีใหม่เนี่ยมันไม่มีป๊อกดับในรอบต่ำว่างั้นเถอะ
ไม่มีครับไม่มีแล้ว
ไม่น่าละกูขับดีสัตว์
อืมระบบดีมากครับปีใหม่
ไม่แปลกใจหรอกเด็กอัจฉริยะ
แต่ว่า
ไอยูนิคอร์นนี่จะรอดไหม
เอาง่ายๆถ้าล่วงจากยูนิคอร์นมาเนี่ยคือจบการถ่ายแน่นอนเพราะรถน่าจะจับ
ไม่คนคนที่มา station นี้เท่านั้นถึงจะรู้ว่าความยากของประเทศไทยเนี่ยมันเป็นยังไง
คือทุกทุก station ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีผสมว่า
อ่า
skill ด้วยรถด้วยแต่อันเนี้ย ผมยังมองว่า skill เป็นหลัก
ไปดิไอสัตว์ รอที่อะไร ฮะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราจะไปพิชิตเทือกเขายูนิคอร์นแห่งดินแดนอีสานตอนบนที่ใครๆเขาก็รู้กันว่า เทือกเขาแห่งนี้เป็นที่สุดของอีกหนึ่งที่ของสาย hard enduro ที่ต้องมาพิชิตกันให้ได้ และถ้าใครพิชิตเทือกเขานี้ได้เขาจะได้ใบ cer การยกระดับการย้ายหน้าจากทีม HARD BOY เพราะที่ว่าเทือกเขานี้สูงเหนือระดับนรกถึง สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เมตร เริ่มต้นก็สยิวปิ้วกันเลยทีเดียว จุดกลับตัวเป็นจุดวัดใจอีกจุดหนึ่งถ้า skill มีไม่มากพอล้อหลังของท่านจะตกและกลิ้งไปอย่างกับนักขับคนนี้ skill ของท่านต้องไปฝึกไปเรียนใหม่การ pivot turn การย้ายหน้าท่านต้องแม่นท่านต้องเชี่ยวท่านต้องกรำกับเรื่องนี้ท่านถึงจะไปถึงยอดเขายูนิคอร์นแห่งนี้ได้ ว้าว ดูสิเทือกเขานี้มันช่างสวยงามจริงๆ เราทวยเทพทั้งหลายจะไปรอท่านอยู่ด้านบน ถ้าท่านไปไม่ถึงเท่านั้นแหละ เราทวยเทพจะมองตาต่ำมาหาท่านว่า เท่านี้มันขึ้นไม่ได้แล้วไอ้สัตว์ <laughs>
<laughs>
เหนื่อย วันนี้เหนื่อย
มึงเหนื่อยละ และนี่จบคลิปแล้วกับการ test CRF สามร้อย L ปี สองพันยี่สิบห้า เดิมๆจากโรงงาน ใครที่มาแข่งงาน HARD BOY ถ้ามาถึง checkpoint แปด จะรู้จักเทือกเขายูนิคอร์น
หรือใครที่เคยดูอ่ะก็ก็ก็น่าจะรู้ว่ายูนิคอร์นแม่งก็ในประเทศไทยมีกี่คนมาถึงวะ
เออ
กี่คนวะแม็ก
สิบหรือเปล่า
สิบนะ
สิบไอ้แม็กแม็กได้ที่สิบป่ะ
สิบ ใช่ครับ
อ่าสิบคน
ไอ้แม็กเพิ่งมาครั้งที่สองนะ กับสามร้อย L นะรอบเนี้ย
แต่ สามร้อย L เดิมโรงงาน
เดิมรู้กัน
อ่ะเดี๋ยวเรามาทวนทวนจังหวะนั้นก่อน
เออ เออ
คือตั้งแต่ขับมาเนี่ยที่น้องขับมาเนี่ยที่บอกว่า สามร้อย L ตัวเก่ากับตัวใหม่เนี่ยมันมีอะไรที่แตกต่างกันนิดนึงนะไอ้รอบเดินเบาเนี่ยสงสัยเหลือเกินเพราะว่ายังไม่มีใครพูดถึงตรงเนี้ย
อืม
ยังไม่มีใครพูดเลย
รอบต่ำของการใช้เกียร์นั้นๆนะ
อืม
ช่วงเกียร์หนึ่งเกียร์สองเนี่ยขี่ hard ได้สบายเลยครับ
อืม
กับ กับรถปีเก่านะ ปีเก่ามันชอบป๊อกดับ ป๊อกดับช่วงรอบต่ำๆอะนะ
รอบต่ำๆ
ใช่รอบต่ำๆมัน
อ่ะแล้วแล้วทางถ้าแบบทางคันเร่งทั่วไปก็
ก็
ก็โอเค
ก็โอเคครับ
คันเร่งทั่วไปของ สามร้อย L มันเจ้าตลาดอยู่แล้ว
ไม่แต่จริงๆที่เราสัมผัสได้เลยคือทางดำทางท่องเที่ยว แม่งกูให้ว่าดีกว่ารถยุโรป
ลงดินลงดิน
เออดีกว่ารถยุโรป
มันลงดิน
นั่งสบายขี่ชิว
เออ
ขี่ดีกว่าเวฟอ่ะ มันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ไอช็อตนี้ต้องตัดออก
ไม่แต่เวฟบริษัทเดียวกัน
<laughs> อะไร
เออฮอนด้า
อ่าคนละประเภทกันอ่ะ
โอเค
เอาแล้ว Super Enduro เออพี่เปิ้ลถามหน่อยพี่เปิ้ลสามร้อย L
เออสามร้อย L ในเส้นทาง
เทพ
hard เนี่ยเทพ
เทพสามร้อย L เป็นยังไงกับเส้นทางที่พี่เปิดเองแล้วก็กับรถที่ไม่ใช่รถของพี่แต่เป็นรถปีใหม่และรถเดิม เอารถเก่าพี่ทำอะไรมาบ้าง
ทำโช้คทำอะไรมั่วซั่วไปหมดแหละ ก็ขี่รถใหม่แล้วรู้สึก
เออ
ชอบ feeling โช้คโช้คโช้คเดิมแหละโช้คเดิมโรงงานนิ่มสบายนวลเนียน
เออ นวลนวล
อย่ากลับไปเอารถเดิม
เออเออ
ไม่ไอสัตว์มันไม่แปลกหรอกรถใหม่มันทำมาเพื่อให้ดีกว่าเดิม
เออ เออ
เออ
เขาออกแบบมาดีแล้วอะแต่ว่าเราไปทำให้มั่วซั่วเอง
อืม
เออ
เออ
ก็
ผมว่าจบนะแล้วก็เรื่องไอ้ที่ว่ารอบเดินเบาแล้วป๊อกดับอะแล้วไอ้ตัวใหม่เนี่ยทำมาเนี่ยถือว่าดีจากที่ pivot turn เมื่อกี้น่ะมันก็ smooth นะแต่ว่าเอากูมาเล่นไอ้ยูนิคอร์นเนี่ยคือถ้าพลาดนิดเดียวเนี่ยถามหน่อย
อืม ยูนิคอร์นเมื่อกี้กูเมื่อกี้ไม่ยูนิคอร์นเมื่อกี้กูล่วงไปเอาเรื่องอยู่นะ
เจ้าของรถเนี่ยร้องไห้เลยนะ เออเจ้าของรถร้องไห้แล้วตีนะครับพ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 ับ
เออ ก็
แสนห้ากว่าบาทนี่จบเลยนะ
ความ ความเสียหายของการเล่นทาง hard อ่ะจริงๆแล้วมันมีอยู่แล้วแต่ว่า
อ่ามีแต่ว่า
แต่ว่าเราก็
ไม่ไม่ใช่อะไรที่มันมีน้อยกับเราเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม
เออ
กูเก่ง ไม่มีเหตุผลเหี้ยอะไรเลย
อีกแล้ว
ถ้าว่าเอาจริงไหม
อีกแล้ว
ไม่ จริง
เออ คือจริงๆอ่ะเอางี้ Super Enduro ไปไงแม็กที่เราไปขี่มา
เออ กูก็ขี่นะ
ไม่เอาที่แม็กไปขี่
เออ
โอเคซูเปอร์ อันนี้ก็ขี่ได้ปกติครับ ช่วงล่างก็ถามว่าเอาอยู่ไหมก็เอาอยู่แค่พอประมาณ
อืม
แต่
อืม
ถ้าอยากให้ดีเลยก็ต้องเป็นเซตโช้คหน้าหลังใหม่ครับ
อืม
อืม
ครับ
มันถึงจะเหมาะ
ใช่ครับ
อ่า
ขี่ได้แหละเอาจริง
ขี่ได้ครับ
ขี่ได้
โดยรวมมาขี่ได้แหละถ้าคุณอยาก
ใช่
ขี่ได้
แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณ
ไม่มัน มันมันผมว่ามันเหมาะกับ อ่ากึ่งกึ่งๆ คือคุณจะ on-road หรือ
อืม
off-road หรือ hard enduro เนี่ย
ไปได้
มันไปได้หมดแต่ว่าจะให้มา
ไปได้หมด
hard แบบจ๋าๆเนี่ยมันจะต้องมีการ
เฉพาะทางเลยอืมเฉพาะทางเลย
modify กันนิดนึง
อืม
แต่ว่าถ้าไม่ modify อ่ะคุณจะไปท่องเที่ยวอ่ะไปได้ทางดำมีเอ
แวะ
บี เอส
แวะ แวะเล่นหินหน่อย แวะเล่นเนินหน่อย
อ่า
เอาไว้
เดี๋ยวแป๊บนึงมันมี เอ บี เอส หลังที่มาใหม่
อืม
แล้วถ้ามาเล่น enduro เนี่ย
อืม
กดปุ่มง่ายๆเลย จิ้มปุ๊บสามวิปุ๊บเปลี่ยนตัดเอ
อืม อืม
บี เอส สามารถ power slide เข้าโค้งเข้าแบงค์ได้
แต่ แต่ว่าแต่ว่าที่สัมผัสได้นะ รู้สึกว่าเราก็ไปเล่นหินโดด barrier เล่นเล่นอุปกรณ์
เออโดดหินอ่ะกูโดดแต่มึงไม่โดดไง
แล้วล้ออะล้อมันก็ยังอยู่นะ
อ่า
มันยังทนอยู่นะ
ไม่ไม่อ๋อพูดถึงล้อทนไหมเหรอ
ทน
ล้ออะไรวะ Excel คินโมโนซาตโกปาโต
ใช่ไหม Excel ริมเออ Excel ริม
เต
ใช่ใช่นะนะเป็นไงนะ
ไปทุกที่ที่ไม่มีทาง
น้าเขา
เฮ้ยนะไม่ค่อยพูด
น้าเขินกล้อง
แต่แต่น้าเปลี่ยนสมุนใหม่
เออ อ่ะสรุปง่ายๆเลย
เออ
CRF สามร้อย L ปียี่สิบห้าไปได้ทุกที่ที่ไม่มีทางต่อไม่มีทาง กูก็ทำให้เห็นแล้วว่าแม่งไปได้
ต่อไม่มีทางกูก็จะไปอยู่ดีแหละ
ใช่ตอนนี้ฟ้าร้องคนคำรามแปรปรวนทันใด อังกอร์กำลังจะมาต้องกลับบ้านแล้วว่ะ
โอเค จบคลิปเว้ย เจอกัน